ยินดีต้อนรับสู่รับเกม Splatoon 3 เพิ่งมาใหม่ๆเลยเนี่ยเพิ่งได้เลยในเกมเนี่ยแบบมาแบบรู้เรื่องกันเลยอ่ะเล่นมั่วๆเลย เจอแล้วเจอห้องแล้วใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณ1 นาที2 นาทีมาแล้ว เทิร์กวอล ฟังแต่ซีซี ผู้เล่นใหม่หนึ่งคนนั่นคือกูเอง ยังไงวะ ไปแล้วแม่ง การเปิดตัวก็ค่อนข้างยังงงอยู่นะ ไม่เคยเจอการเปิดตัวแบบนี้มาก่อน ulti ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ โอ้ยมันเอาค้อนมาแล้วโอ้ย ulti ก็ทำอะไรได้อ่ะอ๋อรู้แล้วคืออะไร ที่โดดที่โดดจำได้แล้วจำได้ว่านี่มันเคยเป็นที่โดดอยู่นี่ว่า ตัวเพื่อนไงอ่ะอ๋อโอเคกด X เอ้ยกดผิด ลืมไม่ได้เล่นนานภาค2ไม่แตะเลยจริงๆนะ เอ้าได้เฉย ได้ไงวะ ไอ้หลบโอ้ยหลบไปพ้น โอ้แม่งแม่นว่ะ โอ้โหวิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วคุณเล่นทาสีคุณเล่นทาสี ให้เพื่อนโดด ไอ้ตีให้เพื่อนโดด อ๋อมันหลอกเลยนี่ว่าโอ้ยไม่เพื่อนตีมันไม่หลอกเพื่อนตี เพื่อนเราด้วยไปด้วยไปด้วย ไอ้ยอย่าปัดสีกูอ่ะ <laughs> กูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ อันนี้อะไรวะน่ะ ทำลายทิ้ง แอบก่อน เติมน้ำหมึกเติมน้ำหมึกก่อนเติมน้ำหมึกก่อน โอ้ยมันยิงโคตรแม่นเลยเหี้ยมันเก่งอะไรกันทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย แม่งโคตรแม่น ไอ้ยอย่าเพิ่ง อ้าวแม่เปลี่ยนสีนะมาเด็ก เย้เกมแรกก็ชนะแล้วเว้ย เอาว่า โคตรเท่ ไอ้ยช่วยสวิตด้วยเหรอไอ้ทัเต้ <laughs> ไอ้ทัเต้ดีเลย ไอ้ปลดได้เลยเหรอ ไอ้ปลดข้ามเวลคืออะไรวะ โอ้โหซื้อข้ามได้หมดเลยนี่ว่าขอแค่มีตั๋วทองคือข้ามได้เลยอย่างนี้ แม่งไม่เหมือนภาคเก่าภาคเก่าคือไอ้นี่มีเงินก็นั่นแหละนะ มันมาแล้วนี่ด่านเดิม กูไม่ได้ซื้อเสื้อใหม่เลย ไป ทาสีจังหวะนี่แม่งโอ้มันไปเร็วกว่ากูอีกอะ ทาสีให้ทั่วรอบๆทาสีรอบๆให้ทั่ว เอาสะอาดสะอาดเลยตรงเนี้ยเอาแบบสะอาดสะอาดเลย โอ้ยโอ้ยอ๋อเพื่อนสแกนโอเค ทาไม่ให้หมดเลย คนเข้าทาสีนี่ เฮ้ยมันมามันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วไม่ได้ละ ไปไหนวะฮะ ไปไหนวะโอ้ยเยี่ย มันยิงเร็วกว่า อุ้ยอุ้ยหลบไปพ้นอ๋อ มินิกัน ไปหาเพื่อนดีกว่าเฮ้ยเราจะแพ้แล้วเนี่ย มันหนีแล้วหนีแล้วกูหลบหนี จูกดียิงกูให้โดนดีได้ยิงกูโดนกูไปแล้ว อันตีเลย ยิงกูให้โดนเร็วยิงกูให้โดนหน่อย โอ้มันยิงโดนยิงด้วย เราจะแพ้ เราไม่กำลังจะแพ้อย่าแพ้นะ เราที่สองชนะดีวะ โอ้ยมินิกันมันยิงกันแม่นเหลือเกินวะ เอ้ยพวกนี้มันเล่นจอยเก่งอะ เล่นจอยไม่เก่งขนาดนั้นนะ โดดมาเจออะไรเนี่ย โอ้ยมินิกันยิงโอ้ยระเบิด กูตายไปว่าเล่นเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทาสีแล้ว โอ้ยมันเอ้ยมันยิงกันเก่งทุกตัวเลย ไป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 เร็วไปหาเพื่อนเร็ว ขอได้แต้มเยอะๆหน่อยก็ยังดีเอ้ยมันตีกาอากาศได้แล้วเหรอเหยียบหน่อยดิสักตัวหนึ่งขอยังดี มันยิงกันเก่งใช่ไหม โอ้โหแพ้ขาดลอย แบบไม่เหลือเลยไอ้ ยังไงแพ้ ด่าดีเยอะเหรอ ตั้งแต่เดด่าเดียวตัวโคตรดี ไป ถังน้ำช่วยชีวิตถังน้ำช่วยชีวิตได้ สาดน้ำสาดน้ำ สาดน้ำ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  ยิงไปไหนอะ อ๋อปาระเบิดเหรอ เอ้าใช้ไม่เป็นอะใช้ไงอะ ชานติชานติบูยาบูยาว้าวว้าว มันมาแล้วขอมาอะไรโอ้แลกกัน เฮ้ยเอาดิทางนะเอ้ยมันหันไม่ทันหันช้าหันไม่ทันได้ไงยังช้าอยู่ไปเยอะ ปาระเบิดหน่อย โอ้ยระเบิดใครโอ้ ปาไปแล้ววะอะไรงงไม่เข้าใจอันตีทำอะไรได้วะ เพื่อนกูมาแล้ว มันอยู่ไหนมันมุดอยู่ โอ้ตายแล้วกูแพ้ ล็อกเลย ชาร์จแล้วยิง ยิงมันช้าๆอยู่นิดนึงนะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่ก็พอได้ โอ้ยหลบหลบหลบ ไอ้กิ้งได้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรกิ้งได้ด้วย คืออะไรว่าปอกปูกิ้งได้คืออะไรกูไม่เคยปูกิ้งได้มาก่อนอันนั้นอะไรนะอันตีนะ กูง่วงหมดแล้วกูงงโอ้ ยิงสีให้เพื่อนมาเร็วเพื่อนโดดมาเร็วเพื่อน ยิง ไม่ได้ไปไหนวะเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเอาดิอยู่แถวเนี้ยเอาดิ มาอยู่ไหนวะ อยู่หลังกูอ๋อยหันไม่ทันดีเลยไปนิดนึง <laughs> ปืนมัน จอยมันไม่ถนัดจอยอะมันหันช้ากูไม่ถนัดจอยเลย โอ้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออกกูไอ้นี่กูยังงงอยู่กูกลายเป็นกูเริ่มเป็นปูแต่เมื่อไหร่ มันไม่สามารถชาร์จภาคสองได้เนาะชาร์จทิ้งไว้เดี๋ยวก็ได้พอบางปืนกันนะ โอ้ยเก็บหมดเลยโอ้โหแต่ไม่คิว ตึงตึงตึงเพลงโคตรมันอะ มาแล้วเด้อ ล็อก ไป ชาอยู่นะ ยิงเอาแถวบ้านบ้างสิแถวบ้านบ้างขอแถวบ้านบ้าง แถวบ้านสะอาดสะอาด ยิงแม่งดี มันไม่เป็นไรด้วยซ้ำ เฮ้ย อันติเลย อันติ อ้าวโดนโอเค รู้ว่าจะไม่โดนแล้วแหละ โอ้ยไม่โดนโอ้ยยิงไม่ขึ้น ยังไม่ชินยังไม่ชิน โอ้ต้องมานั่งระแวะต้องคอยกดอันติโอ้โหมันโยนคอไปแต่ไกล <laughs> แม่งแต่จะขนาดนี้กูเดินปกติก็ได้ไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย มั่วหมดเลยแม่ง อะไรวะน่ะ อันนั้นคืออะไรไม่ได้อะ บูทเหรอ เอาคือบูทอะดิ กวนตีเลย ทำอะไรกู ตัวไปไหนกัน ตีกูแม่งไปอย่างไวเลยมันเดินเร็วใช่ไหม ยิงด้วยโอ้โหปืนโอ้โหเป็นสไลด์อย่างเร็ว หมดเวลาแล้ว แพ้แล้วกูไม่ชนะทีแม่งเลย แพ้ โอเค งั้นก็ขอตัวคลิปที่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าติดเกมอะไรตามดูด้วยแล้วกันนะบ๊ายบาย วี เงียบ